โอ้ยเราไม่ได้เหรอ นี่ต้องได้ต้องได้ต้องได้ที่สองที่สอง
ไม่ได้
โอ้ยวางผิดอ้าววางไม่โดนเอาแต่เราได้ที่สามคืออะไร โอ๊ย โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่กับผมเกียวเกียวกับพี่เกียวเกียวเอเกียวซี่อีกเช่นเคยนะครับ
ครับผม
วันนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft มินิเกมกันอีกเช่นเคยนะฮะมินิเกม Hypixel วันนี้เราก็จะมาเล่น Hypixel Say กันนะครับผม
Say you love me again
No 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 no
<laughs> จบแล้ว
<laughs> โอเค กดละชิวๆอะครับไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะเนี่ยหลายอาทิตย์แล้ว Hypixel Say เนี่ยใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้ว่าจะทำทันฝรั่งเขาหรือเปล่า
มาเถอะครับมาเถอะ
เราก็มีความปิงด้วย
ใช่แล้ว มาต้องตั้งสติ
ไฮไฮ ส วัสดีทุกคน
get get into the Minecraft
โอเค
อะไร
แย่งรถเขาเมื่อกี้
อะไร ใครไม่เห็นแย่งอะไรเราเห็นมันว่าง
เธอแย่งรถเขา
พุทออนอะไรอ่ะ โอ้ย อ่านข้ามชิบหาย <laughs> นี่ฟิว
<laughs> อ่านค่าเหมือนกันแหละแม่
ไอ้ด็อกแบ็ก ได้ไหมเนี่ยผ่านไหม
ได้
ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน เราไม่ได้แต้ม
หนังสาร
เออ อ้าว เขาทำผิดอ่ะเออมัน cobblestone
ข้อที่สาม
เพราะมันเป็นเพราะมันเป็น stone block เฉยๆมันต้อง
jump up เออแปดจอม
cobblestone อ่ะ
<laughs> โอ้ยตก
ที่สองอิ้ว
เออ ที่เท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ต้องถามถึงเรื่องปลากลัวของผมนะครับ
<laughs> เย้สแลปวิด
เมลอน เอาไปเพื่อน
เปมอน
เมลอน
เลมอน เลมอน
เอมมอง แย่
เย้ที่สาม ทำไมมันไม่ร่วงลงมาเลยอ่ะเออ
<laughs> อุ้ย
ฮ่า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 ทันปะวะ
อย่า อะไร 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 โอเค ไอ้เตี้ย ฉันสูงกว่า
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
เนี่ย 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 ฉันดูสูง ฉันสูงกว่าในจอฉัน ฉันมันสูงกว่าเธอ
เราที่สอง
เอ็นพอโท
เราได้ที่สองเมื่อกี้ที่ได้เท่าไหร่ที่บอกเธอสูงกว่าเราอะที่ที่หนึ่งเหรอ
โอ้ย ไม่
<laughs> มั่ว
<laughs> โอ้ย
เอ้ย อย่าบังดิ
โดนแย่งยิงหมดเลย
นั่นน่ะดิ ได้เท่าไหร่อ่ะไม่ได้เหรอ
เนื้อเท่าไหร่
เฮ้ยเขาได้สิบเอ็ดแต้มฉันได้กี่แต้มอ่ะ
สิบห้าแต้ม
ไม่จริง
<laughs> รู้ได้ไง
ก็คนที่สามเขาสิบสองแต้ม ห้าแต้มอ่ะ <laughs> ว้ายช่วยก็หกแต้มอ่ะ
หกแต้ม พูดมาก
อุ้ยเบจิต้า เบจิต้า เบจิต้า ดึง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 ไม่เห็นมีเสียงอะไรเลยเพราะเราปิดเสียงไว้ยังไงล่ะ <laughs> โอ้ get in the bed
เฮ้ยโอเคเขาอยู่ที่หนึ่งว่ะตอนนี้
มันแต้มเท่ากันน่ะ
คะแนนเท่ากันนี่หว่า
อ๋อ
โอ้ยทำช้า
ทันไหมวะ
เฮ้ยโอเคไวกว่าว่ะ
ไม่ทัน
อ่ะ
ว้ายโอ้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 ยหล่นโอ้ยซอมบี้อ่ะ
โอ้ยตา ย หลงไม่ทันเลยอะซอมบี้อยู่ก็มาจู่โจมเลย
เออมาถึงลุมเลยอ่ะลุมทุกอย่างอ่ะ ได้ไหม ได้ไหม
ได้ดิ
ได้ไหมอ้าวใส่ผิด
มีคนเฟลว่ะ
ใส่ผิดโอ้ยไม่ได้ใส่ตัวเองมากดชิปโอ้ย
<laughs>
ไวกว่าครับไวกว่าครับ
เออ เอาไป
เออ
ฉันรวยมาก ฉันสวยและรวยมาก
เออ จะมีกี่แต้มอ่ะ
ฉันมีห้าแต้ม หกแต้ม
เป็นหกแต้มเท่ากัน ครับอะไรอ่ะ
อ่ะ หาผิดโอ้ย
โอ้ยไม่ทันนะไม่ทันนะไม่ทันนะมือลั่นนะมือลั่น วิวเรียบร้อย
โอ้ย ใครมาบังเนี่ย
ที่สองว่ะที่สองว่ะที่สองว่ะ
ออกดิ โอ้ย ไอ้อ้วนนี่มันบังอ่ะ
ที่สองว่ะที่หนึ่งว่ะที่หนึ่งว่ะ
โคตรโกงเลยเมื่อกี้
ลงแล้วว่ะลงแล้วว่ะที่หนึ่งว่ะที่หนึ่งว่ะ
โคตรโกงว่ะ ไดมอนด์บล็อก
เออสิบสามแต้มแล้วว่ะสิบสามแต้มแล้ว แต้มนำแบบกระฉูด
กอง
ว้าใส่เกมอีกแล้วเซนเคเอ็นเซนเคเอ็นโอ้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 แต้มเธอไม่มีทางเท่าเราแต้มเธอไม่มีทางเท่าเราหรอก
ไม่ต้องมาพูด พูดไม่ต้องมาพูด ตานี้ ตานี้ เดี๋ยวรู้เรื่อง
อะไรเอ่ย เออเออเฮลเฮลเฮล เออ ไม่เต็ม ทำไมมันไม่เต็มอ่ะ ทำไมหลอดเราไม่เต็มสักที
กินไม่เป็นเองแล้วเปล่า
ไม่รู้อ่ะมันไม่มันไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะเอ้ยได้หนึ่ง
โอ้โหแล้วมันมันไม่ค่อยขึ้นมาเลย
<coughs> ได้หนึ่ง ทำไมเราไม่ได้เต็ม
นั่นเด
เอ้
อะ
ยได้ที่สาม
ตก โอ้ยตกอีกแล้ว
สี่โอ้ได้ที่สี่อ่ะอด
แม่งถอยก็ตกแล้วอะโคตรเซ็งเลย อ่ามีคนวิ่ง <laughs>
ตึงตึงจะพูดได้หนึ่งแต้ม ใส่ก่อนใส่ก่อนคีนว่ะใส่ก่อนคีนว่ะที่หนึ่งว่ะที่สองที่หนึ่ง เอ้าที่สอง สรุปเราได้ที่เท่าไหร่เนี่ย
จะรู้ได้ไง ก็ขึ้น
มันได้หนึ่งแต้มอยู่เลยอ่ะมันบั๊กเปล่าวะอ่ะแล้วอยู่เฟลอะไรวะ
นั่นดิ
เนี่ยเราไม่ได้แต้ม
โอ๊ย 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 โอ้โห ซอมบี้ หลบไม่ทัน วิ่งไม่ได้ ซอมบี้วิ่งตียับยับเลย
เอ้ยไปด้วยนายนายเราไปด้วยไปด้วยเราไปด้วย
โคตรโกงเลย
เราไปด้วยนายเราไปด้วยไปนะ
โคตรโกงเลย
เอ้ยเอาแล้วทำไมเราได้ที่สามอ่ะเกมโกงเราว่ะตาเนี้ย
โกงเหมือนกัน เราก็ได้ยังหนึ่งแต้มอยู่เลยทั้งๆที่เราก็
เราไม่เรา เราไม่ได้แต้มอะไรเลย
ทั้งๆที่เราก็ผ่าน ใช่
อะไรวะทำไมอันนี้มันไม่ได้วะ โอ้ยโอ้ไม่ทัน
กินอย่างไวเลยฝรั่งอะ
ไม่ทันเลยอ่ะไม่ทันไม่ทันจริง ไม่ได้สามแต้มเอง อันนี้ต้องได้แต้มทุกคนนะ เออสี่ อันนี้ต้องได้แต้มทุกคน <laughs> ไม่ยืนบอกหรอ
ทำแย่งเตียงนอนฉันวะ
ได้หกแต้มเองอะเธอได้กี่แต้ม
<laughs> ห้าแต้ม
เฮ้ยก็ยังเห็นไหม My point is over you อ่ะ
ไม่ เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว มันบั๊กฮัลโหล
My point ก็ยัง is over you อ่ะแต่ว่า
มันบั๊ก
มันมีตาที่เราได้ที่สองแต่เราไม่ได้แต้มเว้ยเรางงมากเลย เรียบร้อย
เนี่ยก็ทำไมไม่ได้คะแนนน่ะ
อันนี้น่าจะแบบใครทำก่อนเนี่ย เนี่ยอันนี้แจกทุกคนเฮ้ยเกณฑ์มาเกณฑ์มาอยู่ไหน ยาครับ
บ้านอยู่ไหนนะประเด็นนะหาบ้านไม่เจอ
ยาครับ เร็ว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 อยู่เร็วอยู่อันนี้เร็วอยู่ มามา อุ้ยให้ผิดให้ผิด ให้ผิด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 อย่าขวางอย่าขวาง อย่าขวางเออไม่ได้ punching อืม punching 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 ไวไวไวอยู่ไวอยู่ได้ที่สามว่ะ เออ ได้อยู่ได้อยู่เอาทำไมไม่ได้แต้ม Today I feel like doing anything เออไม่ใช่ลองผิด
มั่ว เพลงอะไรก็ไม่รู้มั่ว
ตืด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 ว้าว
ว้าว
ลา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  good night มีคนเป็น good night
<laughs> โอ้ยตกอีกแล้ว
อ้า โอ้ยจบแล้วว่าอดเลยอ่ะพลาดอันหนึ่งอ่ะ
อืม
ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหม โชว์โชว์โชว์เอาไปสตีฟคุง สิบแต้ม
เป็นคนแรกเหรอ
ฮะ
โอเคคนแรกเหรอ
ไม่รู้ครับไงวะเนี่ย <laughs> ชิบหายกูแล้ว
ลูกธนูเหรอชิบหายขาผิดดีกว่า <laughs> ข้ามคันธนูอ่ะ ไปข้ามโบเฉยเขาได้เก้าแต้ม
สิบแต้ม <laughs> รอบสุดท้ายนะครับผมรอบสุดท้ายแล้วนะจะไม่มีโอกาสแก้ตัวนะ
<laughs> What the heck
ให้โอกาสแก้ตัวนะ
ไม่แก้หรอกมันเป็นคลิปเธอนี่เธอต้องชนะก็ถูกแล้ว
กระจอกเองทำพูด
แหมทำพูดปิงก็ปิงชวนมาเล่นอะไรก็ไม่รู้
ทำพูด ปิงก็ปิงเราก็ปิงเนอะไม่เราเต้นเยอะ
ไม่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 
เออ ลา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  ตื้อดึง ตื้อดึงเอ้ย เฮ้ยมึงเปลี่ยนต่อหน้าเปลี่ยนอันสุดท้ายอ่ะ เปลี่ยนแล้วก็แบบหมดเวลาเลยอ่ะ
สมน่ะ
ไอ้สเตทสเตน ยืนนิ่งๆเดี๋ยวจ้าเขียนขยับดิ
ไม่
ก็ ดับเบิลยู ทีนึง
ไม่
เออเอาที่ที่แบบไม่มีใครอยู่เอาที่ที่แบบไม่มีใครอยู่ ไม่ไม่ได้แต้มเหรอ เสร็จเสร็จดิเสร็จโอ้ยไม่ทันชาวบ้านชาวชงเขา ผันผันผันโอ้ยเราไม่ได้เหรอ นี่ต้องได้ต้องได้ต้องได้ที่สองที่สอง
ไม่ได้
โอ้ยวางผิดอ้าวางไม่โดนเอาแต่เราได้ที่สามคืออะไร โอ้ย หล่นเหวชิบหาย
โอ้ ยหล่น
กดผิดก็คือไหลลงข้างทางไปเลยจ้า
โอ้ยหล่นใช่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 ฉันเป็นอย่างนั้นตลอดเลย
ได้กี่แต้มแล้วอ่ะ
หาย
ได้เจ็ดแต้มแล้วแปดแต้มแล้วอ่ะ เออ เอาดิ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 
อ่า
มาดิมาดิมาดิ กลุ่มก้อนนั้นน่ะกลุ่มก้อนนั้นต้องเป็นของผมกลุ่มก้อนนั้นต้องเป็นของผมกลุ่มก้อนนั้นต้องเป็นของผมโอ้ยมีคนแย่ง อันนั้นอันนั้น เอ้าไม่ได้หรอ
ก็ไม่ได้นะสิ
ว้าว
เอ้ากระโดดแล้วนะทำไม่เห็นได้แต้มเลย
ได้เก้าแต้ม
ได้สิบแต้ม
นี่โกโกกันได้โกหก
รู้ได้ไง
รู้
รู้ได้ไงเขาพูดความจริงให้เขาถ่ายไปให้ดูไหม
โกหก เออถ่ายมา
ถ่ายแล้วไม่ทันแล้วมันเด้งออกไปแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
อีกตา อีกตาตาสุดท้าย
พอแล้วพอแล้วเราไม่ให้โอกาสคุณแล้ว
ตาสุดท้าย ตาสุดท้าย
no way แต่เพียงเท่านี้ครับผมวันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด
ตาสุดท้า ย
subscribe กับชัยชนะของพี่พีที่แบบชนะพี่ขวัญในทุกรอบนะครับคะแนนมากกว่าทุกรอบนะครับ
จ้า จ้า
นี่ก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย